สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะเหมือนเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้ครูปูจะมาสอนแฟshiondesign นะคะ เราจะมาวาดหุ่นผู้ชายระบายด้วยสีน้ำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ครูปูจะมาแกะ action หุ่นนะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้านะคะ โดยวาดลงบนกระดาษ A4 ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคน สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ครูปูก่อนอื่นนะคะ ครูปูจะมาวาด ใบหน้า ระหว่างหุ่นแฟชั่นผู้หญิงกับหุ่นแฟชั่นผู้ชายนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ หุ่นแฟชั่นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น ใบหน้าวงรีรูปไข่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนคอนะคะ ก็จะโค้งนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะใบหน้าของหุ่นผู้หญิงนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วใบหน้าของหุ่นผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นเหลี่ยมนะคะ จะมีโหนกแก้มนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก็จะ โค้งนะคะ มีใบหูนะคะ ช่วงกรามนะคะ วาดคอลงมาเลยค่ะ ลักษณะคอนะคะ ช่วงไหล่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะวาด นี้นะคะ ลักษณะของ หุ่น ใบหน้าของหุ่นแฟชั่นนะคะ อันนี้ใบหน้าของหุ่นแฟชั่นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนะคะ แล้วก็ผู้ชายนะคะ แฟชั่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมนะคะ แล้วก็คางก็จะเป็นเหลี่ยมนะคะ อาจจะมีเส้นโหนกแก้มหน่อยนะคะ แล้วส่วนผู้หญิงก็จะโค้งมนเป็นรูปไข่นะคะ นี่ก็คือลักษณะคอก็เหมือนกันนะคะ ลากลงมาแต่ผู้หญิงจะโค้งนะคะ จะทำให้ดู สวยงามขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการวาดรูปหน้าของหุ่น แฟชั่นผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ต่อไปครูปูจะมาวาดนะคะ ร่าง หุ่น แฟชั่นผู้ชายใส่เสื้อผ้ากันก่อนนะคะ เรามาแกะ action กันนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดให้ดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไประบายสีน้ำกันในคลิปต่อไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ครูปูจะวาด ลงบนกระดาษ A4 ก่อนนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบหน้าของ หุ่นผู้ชายนะคะ ก็จะใส่แว่นให้เขาหน่อยนะคะ เพื่อความ เก๋ไก๋นะคะ อันนี้มาแบบ หุ่นแฟชั่นผู้ชายนะคะ ก็ ลักษณะจมูกนะคะ ปากนะคะ น่าจะออกเหลี่ยมหน่อยนะคะ ใส่แว่นนะคะ ก็จะวาด ช่วงผมไปเลยก็ได้นะคะ ความยาวใบหน้าวัดลำตัวนะคะ อันนี้ครูปูจะร่างภาพไว้นะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูปูจะมา ลง ด้วยปากกาเคมีนะคะ ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้นะคะล่างลงมาเลยนะคะ ช่วงคอล่างลงมาตรงๆจากกรามโค้งนิดหน่อยก็ได้อุ้ยขออภัยค่ะ โค้งนิดหน่อยก็ได้นะคะ จาก นี้นะคะ ลากเส้นแกนกลางลำตัวนะคะ ใส่ ช่วงไหปลาร้านะคะ แล้วก็ช่วงความกว้างไหล่นะคะ ก็จะโค้งออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ลาดไหล่นะคะ ความยาวใบหน้าวัดลำตัวนะคะ จากศีรษะถึงคาง ยาวเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ศีรษะถึงคางนะคะ ความยาวใบหน้านะคะ วัดลำตัวจากคางลงมานะคะ เท่ากับความยาวใบหน้านะคะ เป็นเส้นอกนะคะ เราก็จะมาลากเส้นอกกันนะคะ แล้วจาก เส้นอกถึงเอวนะคะ ก็ เท่ากับความยาวใบหน้านะคะ แล้วก็จาก เอวถึงสะโพกนะคะ ก็เท่ากับความยาวใบหน้านะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะร่างภาพให้ดูนะคะ อันนี้ก็ช่วงต้นขานะคะ แล้วก็เข่านะคะ วัดเท่ากับความยาวใบหน้ามา 9 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 9 นะคะ เราแบ่งครึ่งนะคะ เป็นข้อเท้านะคะ เราก็จะมาวาดเอวกันนะคะ ติ๊กทั้งสองข้างไว้นะคะ เบาๆนะคะ ให้เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้างใช้เส้นแกนกลางลำตัวนะคะ เป็นตัว กำหนดนะคะ สองข้างนะคะ วัดออกไปให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นนะคะ เส้นสะโพกนะคะ อันนี้นะคะ ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นขานะคะ เราก็จะวาด action นะคะ action พอจะมองเห็นกันไหมคะ ขานะคะ ขาอีกข้างหนึ่ง จะเป็นลักษณะการเดินนะคะ ก็จะ สั้นกว่านะคะ งอเข่านะคะ เป็นการงอเข่านะคะ ก็จะ โค้งลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเรามาวาดแขนกันนะคะ แขนนะคะ ศอกอยู่ตรงช่วง เส้นเอวพอดีเลยนะคะ ใช้เส้นนะคะตวัด กล้ามเนื้อ นะคะ ให้มีกล้ามเนื้อหน่อยนะคะ แขนจะสั้นไปหรือเปล่านะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยว โอเคนะคะ ก็จะวาด แขนนะคะ มือนะคะ เราก็จะได้หุ่นผู้ชายนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เส้นเอวนะคะ เดี๋ยวครูจะมาใส่ เส้นนะคะ ด้วย ปากกาเคมีนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ เราจะมาใส่เส้น ด้วยปากกาเคมีให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ครูปูจะมาใส่ เสื้อผ้านะคะ ให้หุ่นนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแว่นตานะคะ ก็ลากนะคะ สันจมูกนะคะ ช่วงปากนะคะ อันนี้ก็หูนะคะ ใบหูนะคะ ผม ช่วง นี้นะคะ ผมนะคะ เราก็วาดโค้งไปก่อนนะคะ แสกข้างนะคะ เราก็จะได้หุ่นนะคะ อันนี้ลากลงมาเลยนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงไหปลาร้านะคะ มีเส้นคอนิดนึงนะคะ จากนี้นะคะ ลากโค้งลงมานะคะ มีกล้ามเนื้อช่วง ไหล่หน่อยนะคะ นี้ก็เป็น ช่วงอกนะคะ เราสามารถแต่งเส้นได้นะคะ ถ้าเส้นไม่สวยนะคะ ครูปูอาจจะแบบ มาแต่งตอนลงปากกาอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ครูจะเน้นด้วยปากกาเคมี 0.8 นะคะ เพื่อให้เส้น เข้มขึ้นนะคะ เราก็มาใส่ ช่วงเข่านะคะ กล้ามเนื้อ เข่านะคะ เป็นท่า กำลังเดินนะคะ เดินนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น โค้งลงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้หุ่นนะคะ เราก็ลบส่วน ดินสอออกนะคะ เราก็จะได้ ลักษณะหุ่นนะคะ ต่อไปนะคะครูปูจะมาใส่เสื้อผ้าให้ดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครูปูจะไปวาดจริงอีกทีหนึ่งนะคะ ใน กระดาษวาดสีน้ำนะคะ อันนี้จะให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนกันนะคะ เรามาใส่เสื้อผ้าแบบเป็นชุดสูทนะคะ เป็นชุดสูทเป็นเสื้อคอเต่านะคะ เสื้อคอ เต่าแบบเสื้อ หนาวกันหนาวนะคะ เราก็จะใส่นะคะครูจะใส่เสื้อผ้าด้วยปากกาแดงให้ดูกันนะคะ จุดตำแหน่งนะคะที่คอปกสูทนะคะ อยู่ประมาณเอวนะคะ หรือว่าต่ำกว่าเอว หรือว่าตรงพอดีเอวนะคะ ถ้าอุ๊ยครูปู ลบเส้นแล้วก็ลืมวาดอันนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็ เรามาวาดเสื้อผ้ากันนะคะ แล้วก็ วาดปกนะคะ วิธีวาดปกเราติ๊กไว้ก่อนว่าปกลึกเท่าไหร่นะคะ สาบเสื้อนะคะ เป็นความรู้ไปด้วยนะคะ ของผู้หญิงนะคะ สาบเสื้อขวาทับซ้ายนะคะ ของผู้ชายนะคะ ซ้ายทับขวานะคะ สาบเสื้อนะคะ เราก็จะวาดปกลงมานะคะ ความลึกของปกนะคะ เราวาด นี้ซ้ายทับขวานะคะ ก็จะลงประมาณนี้นะคะ ความยาวของสูทนะคะ ปกเสื้อนะคะ วาดไปเลยนะคะ ลากไปเลยนะคะ ปกเสื้อ เทเลอร์นะคะ ปกสูทนะคะ นี่นะคะครูปูจะวาด อันนี้ก็เป็น เสื้อตัวในนะคะ เสื้อตัวใน คอเต่านะคะ แล้วก็เราก็ติดกระดุมเม็ดนี้นะคะ ที่เอวนะคะ แล้วก็มีอีกเม็ดหนึ่งปล่อยนะคะ ปล่อยด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น เสื้อนะคะ วาดตัวเสื้อลงมานะคะ ตัวเสื้อลงมานะคะ ก็ ตรงนี้นะคะ วาดตัวเสื้อลงมานะคะ วาดกระเป๋านะคะ กระเป๋าสูทนะคะ ใส่เกล็ด วาด แขนนะคะ แขนนะคะ มีโอบแขนก็ได้นะคะ เราจะวาด แล้วก็ วาดช่วง นี้นะคะ เสื้อผ้านะคะ วิธีวาดเสื้อผ้า ต่อไปเรามาวาดกางเกงกันนะคะ ช่วงกางเกงนะคะ ก็จะมีรอยย่นตรงนี้หน่อยนะคะ ช่วงกางเกงนะคะ ขากางเกงด้านนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการเดินของหุ่นนะคะ ก็ ครูก็วาดให้ดูนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเส้นของ รอย กางเกงขึ้นมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ เศษยางลบขอบปัดก่อนนะ <laughs> ก็นี่นะคะเราจะได้ลักษณะหุ่นแฟชั่นผู้ชายนะคะ แบบแอคชั่นนะคะ เดินนะคะ ครูก็วาดให้ดู ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ก็เป็นแบบตัวอย่างนะคะ ที่ครูจะมาแกะแอคชั่นแล้วก็ใส่เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาด หุ่นแฟชั่นผู้ชายนะคะ แล้วใส่เสื้อผ้าระบายด้วยสีน้ำนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ